คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดผัก เริ่ม Vegetables, vegetables ผัก Bean, bean ถั่ว Cucumber, cucumber แตงกวา Ghost pepper, ghost pepper พริกชี้ฟ้า Lime, lime มะนาว หรือเลมอนก็ได้นะครับ Tomato, tomato มะเขือเทศ Pumpkin, pumpkin ฟักทองนะครับ Morning glory, morning glory ผักบุ้ง Garlic, garlic กระเทียม Ginger, ginger ขิง Cinnamon, cinnamon อบเชย Carrot, carrot แครอท Potato, potato มันฝรั่ง Crispy lettuce, crispy lettuce ผักกาดแก้ว เก่งภาษาอังกฤษง่ายๆครับ ด้วยรูปภาพคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ